สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Tom Rider Channel กันอีกครั้งนะครับวันนี้เรามาอยู่กับการรีวิวแล้วก็พูดถึงในส่วนของถังน้ำมันสำรองนะครับซึ่งหลายๆคนที่เป็นสาย touring เองยัง ไม่ได้ติดตั้งถังน้ำมันสำรองนะครับถังน้ำมันสำรองมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับการเป็นสาย touring นะครับด้วย Forza 350 ซึ่งหลายๆคนคงบอกว่าถังน้ำมันสำรองจริงๆไม่มีความจำเป็นนะครับเพราะว่าปั๊มมันค่อนข้างเยอะนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับในส่วนของการออกทริปเดินทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทริปไกลๆสำหรับคนที่ยิงยาวนะครับ long trip นะครับหรือว่าทริปเป็นกลุ่มนะครับถังน้ำมันสำรองถือว่ายังคงมีความจำเป็นอยู่นะครับเพราะว่าบางครั้งบางโอกาสเนี่ยเส้นทางที่เราไปเส้นทางที่เราเดินทางเนี่ยเราอาจจะหลงได้เราอาจจะพลาดได้หรือ GPS ไม่มี สัญญาณได้นะครับซึ่งเมื่อเราไปในจุดที่มันไม่มีสัญญาณเราเองไปในที่ที่เราไม่รู้จักนะครับทำให้การกะระยะการกะปริมาณน้ำมันเองไม่ได้เหมาะสมนะครับซึ่งการมีถังน้ำมันสำรองไว้นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่อุ่นใจนะครับวันนี้เองผมก็จะมารีวิวถังน้ำมันสำรองนะครับพร้อมอุปกรณ์ติดตั้งนะครับสำหรับติดตั้งตัว รถ Forza นะครับกับพวก กล่องท้ายหรือเคสต่างๆนะครับซึ่ง หลายๆคนเองคงจะ หาวิธีติดตั้งกับตัวเหล็กท้ายนะครับซึ่งใครก็ตามนะครับสามารถไป DIY ทำติดตั้งกับเหล็กท้ายได้นะครับแต่คราวนี้ผมจะมารีวิวการติดตั้งถังน้ำมันสำรองตัวนี้นะครับกับตัวชุดกล่องข้างกล่องท้ายนะครับครับเรามาพูดถึงถังน้ำมันสำรองนะครับสำหรับ Forza 350 นะครับซึ่งถังน้ำมันสำรองขนาดที่เหมาะสมสำหรับ Forza 350 นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว ถังน้ำมันสำรองขนาด3ลิตรนะครับซึ่งถังน้ำมันสำรองขนาด3ลิตรเนี่ย มันจะมาพร้อมชุดฝาปิดนะครับที่สามารถถอดออกได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีลูกยางมานะครับสำหรับใส่นะครับ เดิมทีเขาจะใส่หลอดไอตัวท่อเนี่ยมาให้ด้านในเลยนะครับ สอดมาไว้ด้านใน นะครับ วิธีการใช้งานก็จะประมาณ นี้นะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับทดสอบให้ดู วิธีการใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ เดิมทีแรกเริ่มเดิมที ถังน้ำมันสำรองเนี่ยก็จะมาในลักษณะอย่างนี้นะครับ ใส่ท่อมาแล้วก็ปิดฝา มาอย่างนี้นะครับ ซึ่งแนะนำว่าถ้าหากใครเติมน้ำมันแล้วนะครับอย่านำท่อนี้แช่คาไว้อย่างนี้นะครับเพราะว่ามันจะละลายนะครับแล้วก็กรอบนะครับ ซึ่งสักพักหนึ่งมันก็จะเสียสภาพไปเลยนะครับท่อตัวนี้นะครับแนะนำว่าถ้าได้มานะครับให้ถอดออกนะครับเก็บเอาไว้ที่อื่นนะครับ แล้วก็ กรณีที่เราจะเติมนะครับเราก็เอาซีลยางตัวนี้ใส่อุดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับปิดฝาไว้ได้นะครับกรณีที่เราไม่ได้เติมนะครับ เราให้เราถอดซีลยางอย่างนี้นะครับ ออกแล้วก็มาใส่ที่ฝานี้นะครับ แล้วก็ปิดเอาไว้เพื่อความแน่นนะครับ ไม่ให้ฝามันขยับหรือน้ำมันรั่วออกมานะครับ ปิดไว้อย่างนี้นะครับ เมื่อเราต้องการจะเติมนะครับ ให้เรานำถังน้ำมันออกมานะครับ แล้วก็นำซีลยางดำๆตัวนี้นะครับ มาใส่กับท่อที่เราเตรียมไว้นะครับ นะ แล้วก็ เมื่อใส่ท่อแล้วเอาฝาตัวนี้ออกมานะครับ เปิดฝาออกมานะครับ ใส่ท่ออย่างนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็ใส่ นี่นะครับ แล้วก็ใส่ ไป แล้วก็ทำการใช้งานได้เลยนะครับถังน้ำมันสำรอง นะ ขนาด 3 ลิตร นะครับ เป็นขนาดที่เหมาะสมแล้วก็แนะนำนะครับ ซึ่งตัวรถ Forza 350 เองหากใครติดปี๊บเนี่ยใส่ได้หลายถังอยู่นะครับ ตรงปี๊บท้ายนะครับ แต่ถ้าใครติดกล่องแชทจะรู้สึกว่าจะใส่ได้ลำบากหน่อยนะครับ น่าจะใส่ได้แค่ถังเดียว แล้วก็อาจจะล้มได้นะครับ ก็ต้องลองดูนะ หากเราไม่ใช้งานนะครับ เราก็เก็บนะครับ ถอด ซีลยางออกนะครับ ใส่ไว้ที่ฝานะครับ กรณีนี้มีน้ำมันเต็มแล้วนะครับ สมมุติว่ามีน้ำมันเต็มถังแล้ว เราถอดซีลยางออก นะครับ กดลงไปนะครับ เนี่ย แล้วเราก็ปิดฝา แล้วเราก็ปิดฝานะครับ เพื่อให้แน่นนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ฝาก็จะแน่นนะครับ บิดไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่มีซีลยางด้านใน ฝาตัวนี้จะหมุนได้ตลอดนะครับ แล้วเราก็เก็บท่อตัวนี้ไว้นะครับ อย่าแช่นะครับ แนะนำว่าอย่าแช่ไว้ ไม่งั้นผมเคยเสียไปเส้นหนึ่งแล้วนะครับ ครั้งแรกเลยที่ซื้อมาเนี่ย มันก็ละลายนะครับ แล้วก็กรอบนะ ต่อมานะครับ วิธีการติดตั้งกับตัวกล่องข้างนะครับ ผมได้สั่งอุปกรณ์มานะครับ กล่องข้างกล่องท้ายนะครับ ผมได้สั่งอุปกรณ์มาตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวติดตั้งกับ ชุดกล่องข้างชุดปี๊บข้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เป็นระบบล็อกแบบใช้กุญแจครับ ซึ่งลิงก์ผมจะทิ้งไว้ในคำบรรยายใต้คลิป นะครับ สำหรับใครที่ต้องการลิงก์สั่งซื้อนะลองไปดูได้ ในคำบรรยายใต้คลิป ชุดละประมาณ 500-600 บาทนะครับ ก็ถือว่าแพงพอสมควรนะ แต่ก็ มันจะเป็นตัวล็อกเลยนะครับ แบบไม่ได้เป็นเหมือนที่แถมมานะครับ ที่แถมมามันจะเป็น เหล็กตัว U นะครับคล้องกับตัว crash bar นะครับ ของตัวแรกนะครับ ต้องใส่กับ crash bar เท่านั้นนะครับ ตัวแรกนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวยึดติดกับถังนะครับ ยึดติดกับปี๊บนะครับ ครั้งนี้เป็นการถ่ายคลิปเพื่อที่จะเตรียมตัวความพร้อมไปยังเชียงใหม่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ พร้อมเพจนะ สั่งไปทั้งหมด2ชุดนะครับ2ชุด นะ เพจที่เขาให้มา2แผ่นนะครับ เพจนี้จะเป็นเพจรองรับนะครับด้านหลังนะครับเวลาเราเจาะกล่อง นี่นะครับเพจ เจาะกล่องนะครับ เอาไว้รองรับนะครับด้านหลัง นะ ถือว่ามีน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ตัวล็อกเองเนี่ย ผมแกะให้ดูชุดเดียวพอนะครับชุดนี้ยังไม่แกะ ตัวล็อกจะเป็นลักษณะของ เป็นเบ้ากุญแจนะครับที่ผมสั่งไปรอบนี้ นะ นี่ นะครับเวลาเราใส่ถังน้ำมันนะครับ ก็มาดูก่อนว่าเบ้ากุญแจใส่ยังไงนะ ใส่อย่างนี้นะครับใส่ไปเลย นะครับเรียบร้อย นะครับเบ้ากุญแจ เดี๋ยวเราลองทดสอบดูก่อนนะครับ ใส่ถังน้ำมันมานะครับตัวล็อกจะอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อตัวล็อกอยู่อย่างนี้นะครับ เราไขให้สุดก่อนนะครับ ให้เราไขให้สุดก่อนนะครับ เนี่ย เมื่อเราล็อกสุดแล้วนะครับ วิธีการง่ายๆก็คือใช้อย่างนี้เลย แค่นี้มันก็บิดไม่ได้นะครับ บิดไม่ได้นะครับแล้วก็ไขออก นี่นะครับ ถ้าเราจะไขออกแล้วก็ แค่นี้นะครับบิดมาแล้วเราก็ดึงออก ตัวล็อกเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ ง่ายๆอันนี้มันก็ไม่ออกแล้วครับ ถังน้ำมัน เราจะไขออกเราก็ดึงออก เสียบแล้วก็ดึงออกนะครับ อย่างตรงนี้ก็ได้นะครับ เสียบแล้วก็ดึงออกนะครับ นี่ แค่นี้เองครับ ใช้งานง่ายๆนะครับ บิดปุ๊บ สมมุติว่าเราบิดได้ที่ล็อกได้ที่แล้ว แล้วก็ใส่กุญแจเข้าไป แล้วพอเราจะบิดออกเราก็ดึงกุญแจออกพร้อมตัวล็อกนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับการใช้งานนะไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ กันขโมยด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกับการติดตั้งนะครับสำหรับตำแหน่งที่เราจะติดตั้งนะครับเป็นตำแหน่งกล่องท้ายนะครับ ซึ่งผมจะติดตั้งบริเวณประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ ง่ายนะครับต่อการ ถอดออกนะครับแล้วก็ ลอยอยู่ประมาณนี้นะครับลอยแขวนอยู่นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเราต้องติดตั้งให้มันลอยนะครับแล้วก็ตัวล็อกเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับตัวล็อกจะอยู่ประมาณนี้ ตำแหน่งของตัวล็อกจะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะให้กรณีที่เราไม่มีถังน้ำมันเนี่ยเราสามารถเปิดฝากล่องได้นะครับเปิดฝากล่องล่างได้นะครับ อยู่ ตำแหน่งที่เจาะก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อเยื้องมาทางด้านหลังหน่อยนะครับพี่จะให้เปิดปี๊บได้นะครับตำแหน่งรูตรงนี้นะครับจะอยู่ตรงกับตรงกลางตรงนี้นะครับ ใช้หัวเจาะปรับขนาดนะครับเจาะนะครับ เพื่อง่ายๆเราใช้แผ่นเหล็กนี้ลองดูดีกว่านะครับ เจาะ เราจะเจาะ แผ่นเหล็กตัวนี้จะดูมาร์กได้ อันเรียบร้อยนะครับสำหรับ4จุด โอเคครับหลังจากที่เราเจาะแล้วนะครับตำแหน่งที่เราต้องการมันค่อนข้างสูงนะครับผมต้องการให้มันสูงกว่าปกตินะครับมันก็เลยไปทับกับในส่วนของตัวรอยที่เป็นสันตัวนี้นะครับผมต้องเจียออกบางส่วนนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับเดี๋ยวเราจะติดตั้งตัวนี้กันนะครับ ตัวล็อกนะครับใส่ตัวล็อกด้านนอกนะครับแล้วก็ใส่ตัวรองด้านในนะครับ เพื่อเสริมแรงนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นเหล็กเสริมแรงนะครับเพื่อที่จะให้ มีแรงในการรับน้ำหนักนะครับ โอเค ถือว่าน้ำหนักได้เยอะนะครับ ถือว่าได้เลยนะครับเดี๋ยวเราขันให้มันแน่นนะครับแล้วก็ปิดล็อกนะครับแล้วเดี๋ยวเราทำอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ สกรูที่เขาให้มาเป็นเบอร์8ทั้งคู่นะครับ เราไขให้แน่นเลยนะครับ ยกให้ดูนะครับ การรับหนักถือว่าได้แล้วครับ แข็งแรงแล้วครับ โอเคครับหลังที่เราติดตั้งมานะครับ ที่ผมติดตั้งกล่องข้างไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าที่เราติดตั้งไปเนี่ยเพื่อที่จะให้ห่างมาตำแหน่งด้านหลังเนี่ย เพื่อที่จะให้กล่องข้างมันเอง เพื่อที่จะให้กล่องข้างมันเองสามารถถอดออกเปิดฝาได้นะครับเปิดฝาได้ นะครับ เราเลยต้องยกให้สูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับเปิดฝาได้นะครับขณะที่กล่องท้ายยังติดตั้งอยู่นะครับเรียบร้อยปกตินะครับ ส่วนคราวนี้นะครับ คราวนี้ในส่วนของ ตัวกล่องน้ำมันนะครับ สามารถใส่ได้เลยนะครับ โดยที่มันยังลอยอยู่นะครับไม่ให้เป็น ไปทับตำแหน่งของตัวกล่องข้างนะครับเนื่องจากว่าถ้าไปทับปั๊บมันจะเป็นเสียดสีกันนะครับแล้วเป็นรอยนะครับ ก็ให้มันลอยไปเลยนะครับ ใส่กุญแจล็อกไปนะครับ เท่านี้ก็ไม่สามารถบิดออกได้แล้วนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งถังน้ำมันนะครับ เมื่อมันมีน้ำหนักตัวน้ำมันอยู่นะครับ มันก็จะไม่ค่อยสั่นนะครับ เท่าที่ควรนะครับ แต่ตอนนี้คือเป็นถังเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นถังเปล่าอาจจะมีอะไรที่แบบว่ามีแรงสั่นสะเทือนบ้าง แต่เดี๋ยวผมจะติดยางรองด้านล่างนะครับ ลงไปด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับ ติดยางรองไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ถังน้ำมันเสียดสีกับตัว กล่องข้างเต็มๆนะครับ เดี๋ยวเราติดยางรองไว้ด้วยนะครับ หลังจากที่ผมเจาะอีกฝั่งแล้วนะครับ ติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็มาติดตั้งในส่วนของฝั่งนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะความสมดุลนะครับ และตัวผมเองก็มีถังน้ำมัน2ถังอยู่แล้วนะครับ เราก็ทำการเจาะเหมือนเดิม แล้วก็เจียขอบตามเดิมนะครับ เพื่อที่จะให้ตำแหน่งมัน balance กันนะครับสองฝั่งนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับฝั่งนี้นะครับ ก็จะแน่น แข็งแรงเหมือนกันนะครับ ถังน้ำมันจะใส่ได้สองข้าง เดี๋ยวพอใส่เสร็จเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนท้ายคลิปนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งตัว ยึดถังน้ำมันไปแล้วนะครับ จากที่ผม ใช้งานนะครับ ตัวนี้คือหลังจากที่ผมใช้งานเดินทางกลับมาจากดอยอ่างขาง จากนนทบุรีถึงดอยอ่างขางนะ ซึ่ง เราต้องติดตั้งตัวแถบ ตัวนี้นะครับ แถบรองกันกระแทกเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ตัว กล่องน้ำมันเองไปเสียดสีกับตัวปี๊บนะครับ แล้วก็ คำแนะนำอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำทุกคนเวลาเราติดตั้งไปเนี่ย ก็คือ ถังน้ำมันเนี่ยไม่ควรเกินขนาดประมาณ3ลิตรนะครับ เนื่องจากว่าถ้าหากมันน้ำหนักมากเกินไปเนี่ยจริงๆเรื่องของการยึดติดตั้งเนี่ยอยู่แล้วล่ะครับไม่มีปัญหา แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือ ความสมดุลในการขับขี่ด้วยนะ เป็นหลักเลยที่สำคัญเพราะว่าถ้ามันหนักมากเกินไปมันจะเป๋นะครับหากใครติดแค่ข้างเดียวมันจะเป๋นะครับ เพราะฉะนั้นติดไม่ควรเกิน3ลิตร แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือการทดสอบ หลังจากที่ผมกลับมารอบนี้นะครับผมได้ล้างรถแล้วก็ ลองทดสอบฉีดพ่นล้างดูว่าน้ำเข้าหรือเปล่าปรากฏว่าน้ำไม่ได้เข้าด้านในเลย แม้ว่าจะเป็นการติดตั้งแค่อย่างที่เห็นนะครับก็คือใส่แผ่นเหล็กรองแล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะครับน้ำก็ไม่เข้าด้านในแล้ว ก็ถ้าหากใครจะไปติดตั้งตามก็ลองดูในคลิปนะครับแล้วก็วิธีการ แล้วก็ลิงก์อยู่ในคำบรรยายใต้คลิปไปสั่งซื้อกันได้นะครับวันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง Tom Rider Channel กันด้วยนะครับขอบคุณครับ